หมดปัญหาการโดนโกงการโดนเกลียน ไอ ดี เพียงแค่คุณกลางกับแอดมิวแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลางปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ากลางถูกแสนถูก และมี ไอ ดี ดองเพชรจำหน่าย ถ้ามาจาก Artornative ลดไปเลย ห้าสิบ บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมคุณอยู่กับ Channel Artornative อีกครั้งนะครับผมคลิปนี้นะครับผมไม่ได้จะมาเล่นเกมแต่อย่างไรนะครับจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องโปรและแนวทางการแก้ไขของ Bandai นั่นเองนะก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับมีข่าวดีมากๆเลยนะครับผมเนื่องจากว่า Bandai จะมีการอัพนะครับผมในส่วนของเวอร์ชั่นที่เวอร์ชั่นต่ำจะไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับผมก็จะมีข่าวประกาศเข้ามาเป็น iOS นะครับผมเวอร์ชั่นที่ต่ำกว่า สิบเอ็ด นั้นคุณจะไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้ อันนี้มันมีนัยยะอะไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ซึ่งต้องออกตัวกันนะครับว่าข้อมูลหลังจากนี้นะครับผมเป็นข้อมูลที่ได้รับมาจากคนที่เขาใช้โปรแกรมนี้เป็นนะครับผมแล้วก็แฮ็กเกมเป็นนะประมาณนี้ละกันนะครับเป็นแฮกเกอร์คนหนึ่งละกันนะอืมแต่ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับผมต้องขอขอบคุณที่ให้ข้อมูลด้วยนะครับ เจตนาที่ผมทำคลิปนี้นะครับผมไม่มีเจตนาที่จะมาสอนการใช้โปรนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้อาจจะมีการไปแตะเรื่องของแอปโปรนิดหน่อยนะครับผมนะซึ่งอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับผมและแน่นอนจะไม่มีการสอนแน่นอนนะครับผมดังนั้นผมไม่สนับสนุนในการใช้โปรนะครับ ครับมาดูเนื้อหากันนะครับผมซึ่งขออนุญาตไปแตะเรื่องแอปนิดนึงนะครับอย่าลืมนะไม่มีเจตนาในการแนะนำนะครับผมนะก็แอปที่เขาใช้กันนะครับที่โกงเกมตีทั่ว map หรือว่าจะเป็นช็อตไฟฟ้าหรือว่าปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ทุกวันนี้มันคือเรื่องของแอป จี จี นะครับผมซึ่งแอป จี จี นั้นนะมันเอ่อ สามารถที่จะใช้งานโดยเงื่อนไขของมันนะครับผมก็คือการเขียนโค้ดนะครับผมนะมันเป็นตัวเลขนั่นเองนะผมจะมีรูปให้ดูนะครับผมแต่ผมขออนุญาตปิดโค้ดนะอืมเพราะว่าถ้าคุณเอ่อได้โค้ดไปมันก็ใช้ได้เลยนะครับผมนะเออมันก็ไม่ดีนะครับมันจะระบาดนะครับผมซึ่งเอ่อผมได้ข้อมูลตรงนี้มาก็ขอบคุณจริงนะแล้วเมื่อเราเขียนโค้ดนะครับผมเข้าไปอย่างถูกต้องนะครับผมนะคุณจะสามารถโกงค่าต่างๆในเกมได้นะครับเช่นการโกง อี เอ็กซ์ พี นะครับผมหรือว่าโกงการปั๊มเงินนะครับทุกวันนี้มีปั๊มเงินด้วยนะและแน่นอนครับผมมันจะมีการแฮ็ก map ด้วยนะครับผมซึ่งจะทำให้เรานะครับผมสามารถที่จะตีทั่ว map ได้ตีธรรมดามันการเป็นการตีโดนทั้ง map อะไรประมาณนี้นะครับผมเอาเป็นว่าผมขอแตะเรื่องของ จี จี ประมาณนี้ก่อนนะครับ เงื่อนไขที่สองในการใช้โปรแกรมโกงนะครับผมนั่นก็คือต้องมีแอปโคลนด้วยนะครับผมเเกม One Piece ที่คุณเล่นนะครับผมถ้าคุณจะโกงเนี่ยมันจะต้อง ใช้กับแอปโคลนเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าถ้าใช้แอปหลักนะครับผมมันจะไม่สามารถใช้ได้นะครับผมนี่คือเงื่อนไขของเขานะนอกเสียจากว่านอกเสียจากว่าถ้าคุณอยากใช้แอปหลักจริงๆเนี่ยมันจะต้องทำการรูทเครื่องนะครับผมซึ่งมันก็สุ่มเสี่ยงมากๆกับการที่โทรศัพท์เรานะครับผมจะเป็นการเปิดระบบทั้งหมดนะครับผมแล้วก็อาจจะถูกแฮ็กง่ายนั่นเองนะครับนี่ก็คือข้อเสียของการรูทเครื่องนะ และเงื่อนไขสุดท้ายนะครับผมนั่นคือเรื่องของระบบปฏิบัติการ Android กับ iOS นะครับผมถ้าคุณนะครับผมจะใช้โปรแกรมโกงของแอป จี จี นั้นนะฮะคุณจำเป็นที่จะต้องมีเวอร์ชันนะครับต่ำกว่า สิบเอ็ด นะฮะเออเวอร์ชันระบบปฏิบัติการต่ำกว่า สิบเอ็ด เท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดสูงกว่านี้นะครับแอปจะค้างนะครับผมที่แฮกเกอร์บอกผมนะก็คือแอปจะค้างจะไม่สามารถเล่นได้นะครับผมแล้วก็จะถูกตรวจจับเจอจากทางBandaiด้วยนะครับ ถ้าเราดูในเงื่อนไขสุดท้ายนะครับผมทางBandaiก็ได้ประกาศมานะครับผมบอกเลยว่า iOS ที่ต่ำกว่า สิบเอ็ด นั้นนะครับไม่สามารถที่จะเข้าเกมได้แล้วนะครับผมกรุณาอัปเกรดเวอร์ชันของคุณซะดังนั้นนี่ก็คือข่าวดีนะครับผมเพราะจะทำให้เกมหรือแอป จี จี นั้นหายไปนะครับผมจำเป็นที่จะต้องทำให้เกมเวอร์ชั่นเก่าๆไม่สามารถเข้าได้นั่นเองนะดังนั้นต่อให้คุณมีแอป จี จี นะวันนี้นะครับผมวันที่ ยี่สิบ เมษายนหลังจากนี้นะคุณจะไม่สามารถเข้าเกมได้นะครับผมเพราะว่า คุณจำเป็นที่จะต้องบังคับตัวเองให้ อัปเกรดเวอร์ชั่นระบบปฏิบัติการของคุณนะครับซึ่งผมคาดเดานะครับผมเขาประกาศแค่ iOS นะซึ่งทางเราได้คาดเดาว่าอาจจะเงื่อนไขเดียวกันกับ Android ด้วยนั่นเองนะครับโอ้โหเป็นข่าวดีสุดๆผมหวังว่าคุณจะดีใจนะครับผมและเป็นความหวังในการเล่นเกมต่อไปอย่าเพิ่งเลิกเล่นนะอย่าเพิ่งรีบขายดีกันไปนะครับผมแต่ท้ายที่สุดนี้ผมขออนุญาตนะครับผมที่จะกล่าวคำหนึ่งนะครับผมว่าไม่มีเกมใดนะครับที่จะแก้โปรได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกมระดับใหญ่ๆนะครับผมแบบตัวใหญ่ๆเลยเนี่ยเซิร์ฟใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ยังมีโปรหลุดรอดมาได้นะครับผมดังนั้นการแก้ไขของBandaiรอบนี้ อาจจะเป็นการชะลอเวลาไม่ให้นะครับผมเสียหายไปมากกว่านี้แต่ในอนาคตมันก็อาจจะหลุดรอดมาอีกและแน่นอนครับผมสำหรับการแก้ไขครั้งนี้มันก็ทำให้เราได้เห็นว่าทางBandaiก็ได้ กระตือรือร้นที่จะแก้ปัญหาเหมือนกันนะครับผมถือว่าเป็นข่าวดีทั้งสองด้านเลยนะเอาเป็นว่าข่าวสารตรงนี้ผมได้รับมาจากแฮกเกอร์ท่านหนึ่งที่เขาใช้โปรแกรมนี้เป็นนะครับผมดังนั้นเงื่อน ความถูกต้องอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวผมเองนะครับผมเอาเป็นว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับรับชมละกันนะแต่ผมก็นำเสนอออกมาจากเนื้อหาที่เขานำเสนอให้ผมนะครับตกหล่นประการใดผมขออภัยหวังว่าคุณจะมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับและผมก็อยากจะมีความสุขเช่นกัน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ถ้าข้อมูลนี้มีประโยชน์ก็กดแชร์กันไปนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ